อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาจากร้าน OverTopup นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการเติมอ่าสำหรับวิธีที่สองนะครับผมโดยเริ่มต้นนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เราเข้าเว็บเติมเงินของเกม ROX ครับผมจะเป็นหน้าตาดังนี้ สองครับให้ทำการเลือกประเทศตรงนี้นะครับให้เป็น Thailand จากนั้นนะครับให้ลูกค้าล็อกอิน ไอ ดี ของตัวเอง เมื่อลูกค้าล็อกอิน ไอ ดี ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์และตัวละครของลูกค้านะครับผม ต่อมานะครับให้ลูกค้าเลือกวิธีการชำระให้เป็น Razer Gold นะครับ ซึ่งข้างๆจะมีคำว่า Razer Gold Pin นะครับมันจะคล้ายๆกันเพราะงั้นระวังผิดพลาดนะครับต้องเลือกเป็น Razer Gold เท่านั้นคืออันนี้นะครับ ต่อมาครับผมให้ลูกค้ากดเลือกแพ็คที่ต้องการเติมอย่างเช่นนะครับผมต้องการเติมแพ็คห้าห้าหกห้าศูนย์ Diamond ก็ทำการกด จากนั้นนะครับกดคำว่าส่งคำสั่งครับ สักพักนะครับผมจะมีลิงก์สำหรับจ่ายเงินเด้งขึ้นมานะครับให้ลูกค้า Copy ลิงก์ดังกล่าวนะครับลิงก์ข้างบนนี้และส่งให้ทางร้านเติมครับผม เพียงเท่านี้นะครับลูกค้าก็จะสามารถเล่นเกมได้ไม่ต้องออกเกมและไม่ต้องให้ ไอ ดี นะครับผมและก็รอเพชรเด้งเข้า ไอ ดี ได้เลย